สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆชาว YouTube อ่าคลิปนี้ ผมไม่สบายครับ ก็เลยได้มานอนพักอยู่ในเป เลยพี่อาร์มวางให้ครับ ตอนนี้เหงื่อออก พากเลย กินยาเข้าไป เดี๋ยวไปบอกพี่อาร์มเปิดแอร์ก่อนครับ แล้วก็ไปบอกที่เปิดแอร์แล้วก็จะบอกให้เบาเครื่องลงหน่อย มันจะได้ไม่กระตุกแรง กลัวโดนคนงานครับ ต่อครับ เปิดแล้วครับ เปิดแอร์เรียบร้อย แล้วก็ได้ยาดมหงไทยเรามา สำหรับ เอฟ ซี อยากดู ข้างนอกแบบเต็มๆจอ ก็คลิปนี้จัดให้แล้วครับ ขอบคุณพี่อาร์มมากครับ ที่ดูแลน้องนุ่ง แม้กระทั่ง ต้องลงทุนขับแมคโครเองช่วยขับแมคโครเองเลย เข้าใจครับ แกดูหน้าแกก็รู้ เหงื่อกำลังออกครับ ปล่อยให้เหงื่อออกก่อน จะได้ โล่ง เจอยาเข้าไป วันนี้หมดไปสี่แล้วครับ สี่เม็ด เที่ยง เพิ่งเที่ยงเอง เอาให้หายครับ ถ้าไม่เอาให้หายนี่เป็นเรื้อรัง อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ถ่ายหน้าตัวเอง อาจจะดูไม่ดีอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ออกสี่ขั้นแน่เลย ดูกัน
บ่คู่กันบ่
ไอ้พวกออกมาแน่ขั้นหนึ่งสามศูนย์เลย
<laughs>
มาสร้างนั่นความรักนะว่า
จะให้มันเหมือนคนขับประจำมันก็ไม่เหมือนครับเพราะว่าผมขับประจำเนาะผมก็รู้จังหวะ คนข้างหลังมาใหม่ๆก็ยังไม่เข้ากันเลยขนาดเคยวางมาแล้วแต่ว่าไม่เคยวางด้วย ด้วยกัน เคยวางแต่กับทีมอื่นก็จะ รู้กันแต่กับทีมอื่นนะครับ นี่แกเพิ่ง วางให้ครั้งแรกก็ ยกลงไปได้ก็โอเคแล้วครับ รถฝรั่งบ้านนี้นะครับเนี่ย ก็จะถอยเข้าบ้านเขา
ออกเลยออกเลย
เดี๋ยวจะบอกสัญญาณมือนั่น สัญญาณมือสี่ขึ้นหนึ่งสี่นะแล้วก็สี่ลงนะมันก็ยังเข้าหูนี่เพิ่นพัดนี่จักพัดให้เดินหน้าถอยหลัง
ไม่ดีป่ะ
เออเอานิ้วโป้ซี่ไปสิให้ไปทางไหนเอานิ้วโป้ซี่ไปนะ
เฮ้ย
เออนี่มือพัดยงสี่จักสิให้เอาไปใส่นะ
ไม่ใช่เรื่องว่า
เออ เอานิ้วโป้ซี่ไปเลยสิให้เอาขึ้นเอาลงหรือสิไปใส่ก็บอกเขาเพราะเขาแนมมาเห็นได้ข้างล่าง สูตรพี่อาร์มครับ บอกให้กินร้อนๆแล้วก็เข้าในรถ
เออ
ปิดกระจก
ลองสีเสียง
ให้เหงื่อออกแกว่ามันจะได้ภาษาอีสานก็คือมันจะได้ซวงนะครับมันจะได้ซวง แต่ว่านี่ผมมาอยู่ใต้ร่มไม้นี่ก็เหงื่อแตกพากๆแล้วเนี่ย ไปกินก๋วยจั๊บมาหนึ่งถ้วยแล้วก็ ยาเม็ดสีชมพูไอบูเฟน ไปหนึ่งครับเม็ดสุดท้ายแล้วก็เลยได้กินหนึ่งตามปกติผมจะกินสอง เมื่อเช้าหนึ่ง สี่โมงเช้าสองเมื่อกี้อีกหนึ่งครับ น่าจะยาออกฤทธิ์ครับเหงื่อแตกพากเลย เวลาลำบากก็ช่วยกันอย่างนี้แหละครับ ก็ยังดีนี่เออก็ยังดีนี่ <laughs> ก็ยังดีนี่อีกนะ ก็ยังดีนะที่เข้ากันได้ครับกับทุกคน พอเราไม่สบายเขาก็ช่วยเราก็ได้ค่าแรง เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันไปครับก็เรื่องธรรมดา วางท่อมันก็ไม่มีอะไรยากครับ มันไม่มีเหลี่ยมมีลายอะไรหรอกก็แค่เลยหย่อนลงไปแล้ว คนเขาก็จะดันเข้าเองครับ แล้วก็วางลงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่มีว่าตรงไม่ตรง ไม่ได้ลิงไม่ได้อะไรยากหรอก แค่ระวังแค่ความปลอดภัย คนข้างล่างแค่นั้นนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ